ครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้าเอารถเข้ามาติดนะครับเป็น Honda HRV นะครับกับฟิล์ม Solar gard รอบคันนะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังเลือกหาฟิล์มนะครับ บริษัท Solar gard นะครับเป็นบริษัทเดียวกับบริษัทที่ทำกระจกให้เบนซ์ BM แม้กระทั่งมิตซูบิชินะครับแล้วก็รถที่เป็น ตัวเกรด top ๆนะครับในตลาดนะครับ บานหน้านะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวของ 50% นะครับหรือ CH32 นะครับเนื่องจากลูกค้าบอกว่านะครับอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็กันความร้อนดีนะครับ 50% นะครับเป็นเบอร์ที่แนะนำมากๆครับขับได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ เห็นทึบๆอย่างนี้นะครับข้างนอกข้างในใสมากๆครับ เดี๋ยวลองไล่ข้างนอกดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในรถนะครับ เนี่ยครับ เวลาเราขับคนเดียวนะครับที่เป็นผู้หญิงขับในระยะทางไกลนะครับหรือไปคนเดียวนะครับ ฟิล์มดำนะครับช่วยเราได้มากนะครับทำให้เขาไม่เห็นว่ามากี่คน ปลอดภัยนะครับเวลาเราไป ที่ มืดนะครับหรือออกต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ บวกกับ 80% นะครับตัวนี้กันความร้อนดีมากๆครับเป็นฟิล์มที่เรา จอดรถแป๊บเดียวนะครับ ความร้อนก็ออกไปหมดนะครับ 80% บานหลังนะครับดูทึบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็บานข้างนะครับ ถึงแม้เขาจะดูเป็นฟิล์มดำที่มีการสะท้อนนะครับแต่สะท้อนต่ำมากๆครับ ทั้งสองอย่างนะครับบานหน้าและรอบคันนะครับ สะท้อนแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ พอเราเข้ามาในรถแล้ว ไม่ร้อนเลยครับ ดีมากครับ 50% เวลาเรามองออก ในตอนเวลาสัก 4 โมงเย็นนะครับ จะออกมาประมาณนี้นะครับได้สีที่เป็นธรรมชาติมากๆครับ ตอนนี้อุณหภูมินี้30กว่าองศานะครับ แต่ผมไม่รู้สึกร้อนเลยเวลาจับคอนโซลตรงนี้ปกติต้องร้อนมากๆครับแต่ อันนี้ไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วก็บานข้างนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น GR10 นะครับ บริษัท Solar gard นะครับเป็นบริษัทที่ เขาติดฟิล์มนะครับแล้วก็ได้รางวัลมากมายนะครับ นี่ครับ เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณภาพของฟิล์มเองหรือผิวหนังนะครับเขาก็ถูกรองรับทั้งนั้นนะครับ ซึ่ง ฟิล์มรวมไปถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูสเปคกันนะครับสเปคตัวแรกนะครับก็คือ GR10 รอบคันนะครับ TCER นะครับหรือการกันความร้อนรวมนะครับอยู่ที่ 70% เลยนะครับกัน UV 99 นะครับ สะท้อนต่ำถึง 10% แสงส่องผ่าน 6% นะครับ แต่เราดูนะครับ 6% ของเขานะครับใสเคลียร์แบบนี้เลยด้วยเทคโนโลยีนะครับ ทำให้เขาใสเคลียร์กว่าฟิล์มอื่นมากๆนะครับ แล้วก็บานหน้านะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น CH32 นะครับ หรือตัวของ 50% นั่นเองนะครับ กันความร้อน 53% นะครับ อันนี้คือตามกันความร้อนรวมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มองออกได้แบบนี้เลย เวลาเรามองผ่านกระจกหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วดูข้างนอกนะครับ สว่างกว่านิดเดียวนะครับ ฟิล์มที่เขาได้มาตรฐานนะครับ เขาจะมองออกใสเคลียร์นะครับ ถึงว่าสเปคนะครับ จะสู้ตัวเล็กๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้จริงเนี่ย เห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบานท้ายๆกันบ้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมว่ามันใสมากๆครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่กำลังหาฟิล์มที่กันความร้อนดีนะครับ แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จบมากๆครับ ถ้าใครอยากหาตัวที่กันความร้อนดีนะครับ ตัวนี้เขาได้รางวัลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะกันความร้อนดีหรือตัวของระบบ smothering ที่เขาทำเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือโรงงานเขาอยู่ในอเมริกาจริงนะครับ ซานดิเอโกนะครับ ประเทศอเมริกานั่นเองนะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับฟิล์มถามกันเข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราเลือกฟิล์มนะครับ ดูรีวิวได้ แต่แนะนำว่าให้ดูพฤติกรรมตัวเองก่อน ถามตัวเองอย่างแรกนะครับ ว่าสายตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตาไหมครับ ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนบ่อย แล้วเราก็ลองดูเข้ามาดูตัวอย่างกันที่ร้านนะครับ ว่าถ้าเราขับแบบเนี้ย 80% เราไหว แนะนำไป 80% เลย เพราะว่ากันความร้อนดีได้ความเป็นส่วนตัวมากนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าโอเค 80% ไม่ไหวก็อาจจะลดมาเป็น 70% 60% 50% ครับ ตามการมองออกที่เราสามารถมองได้นะครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ แนะนำให้มาดูตัวอย่างที่เขาติดตั้งอยู่บนกระจกให้จริงๆ เวลาเราจะได้นึกออกนะครับ ว่าดูกลางวันสามารถมองออกได้ประมาณนี้ กลางคืนเราก็กะประมาณการได้นะครับ เน้นที่พฤติกรรมตัวเราก่อนนะครับ แล้วก็ผมถามนิดนึง เผื่อจะเป็นข้อมูลให้ใครหลายๆคนคือผู้ชมเนี่ยดูใช้เป็นฟิล์มประหลอด หรือเป็นฟิล์มดำหรือเป็นฟิล์มเซรามิกกันนะครับ คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าผมช่วยอะไรได้หรือตอบอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยตอบข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ